มันงามหมดเลยปะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะ
โอ้ยมาเป็นไทยลูก
เข้ากับเตยล่ากันแล้วเนาะ
มาเป็นไทย
มาพอกันช่วง ถ่ายแล้วนะคะ มาทักทายกันเตยล่าเสร็จแล้วก็กลับมารอกันอาบน้ำนะคะ แคนดี้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้อง
กาลันค่ะ
นี่ <laughs> นี่ลูก
คืออ่ำอ่ะเอิญง่ายๆก็บอกว่าอ่ำก็ได้ อ่ำคือมาสึกก็หลอกกะลั่น
นะคะ ตอนนี้เขานั่งอยู่นี่ค่ะ หลังโบสถ์นะคะอู้ภาษาไม้งามแห้ง
สวยมาก
อยากให้พี่น้องได้เห็น คือแบบสวยมากถ่ายรูป
งามหลายบรรยากาศ
มันจัดงานงามแบบงามมิหลี นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ แสงสีตะการตา นี่เป็นแดนเซอร์มานั่งรออาบน้ำนะคะ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอาบที่อาบได้ก็มีประมาณ 10ห้องค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ สวยมาก แพนนี่วันนี้หมานไหม
เอาอีดีบ่ได้40 บาท
ออนไลน์ได้เท่าไหร่
ออนไลน์ ก็ได้อยู่นั่นแหละ
เท่าไหร่
กัดคู่ละ100 200 300เนี่ยที่นี้มันรวมกัน
โอเคค่ะหมานไหมหน้าเวที
วันนี้ก็ โอเคนะก็20 บาทเอง
ว่าสิเบาได้
หามึงเลย
20 บาท
20บาท
โอเคใช่ปะ
จะ
โอเคเนาะ
พอ โอเคโอเคที่แบบ เท่าที่แบบ ยิ้มจนแบบแขวแหก
อ๋อ
กว่าจะได้ก็
เออ
ภูมิใจอยู่เออตั้งอันเมื่อไรว่าก็ได้เดี๋ยวจะบอก ยังว่าก็ได้เนี่ยละ
ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ
แม่นละแดนเซอร์
นะคะ เดี๋ยวไปถามคนต่อไปกันค่ะแดนเซอร์ นี่ชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อน้องแบม
วันนี้หมานไหม
20 บาททั้งคืน
20 บาท
พอดีโยเนี่ยค่าขนาด
ค่าน้ำนะคะ
คนถามหมานว่าจ้า
หมานค่ะมื้อนี้โอเคอยู่ ชื่ออะไรคะคุณพี่
แม่บอยค่ะ
แม่บอยค่ะหมานไหมคะมื้อนี้
อย่าถามว่าหมานขอเต้นแถวหลังไว้ก็เขาจะเคือ
ก็โยนโตขึ้นสูงๆแล้วโย่
เออ
โบกมือนะคะ
เตะขาว่าสัตว์
บอ
เตะขา
ขอให้มันหมานพรุ่งนี้แล้วกันนะคะชัยภูมิค่ะชื่ออะไรคะ
โชคจ้า
โชคหมานบอจ้า
มานอยู่ได้ โอ้
ได้โอ้ยเป็นเสียงเป็นตาหมานค่ะ
ได้100 200
โอ้ได้เยอะกว่าพี่นะพี่ได้แค่60 บาทนะคะ ชื่ออะไรคะ น้องมิกนะคะแดนเซอร์นะคะหมานบอ
20 บาท
เท่าไหร่นะ
20 บาท
ปาดหมานอยู่หมานคือกันเบิดนั่นแหละโอเคเนาะโอ้ดีอยู่ดีอยู่ ไปทีละคนนะคะ อันนี้เป็นพี่นะคะ
สวัสดีค่ะโป๊ยเซียนค่ะโป๊ยเซียนพิมพ์แพงค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องจากช่องปันปัน
นี่ ขาวทัวลูกขุมขนค่ะพวกนี้
ฝากช่องปันปันฝากแฟนคลับปันปัน FC ปันปันทุกคนติดตามโป๊ยเซียนเพจปันแพงนี่ด้วยค่ะ
ค่ะ นี่มานบ่หมูบังหันได้
ฝากกับได้ค่ะบางวันก็ได้มื้อนี้ก็ได้ไปเลยค่ะพ่อได้ค่าอาหารค่ะมื้อละ4,500
ปาด เออ <laughs> นึกว่า50 บาท โอเคค่ะขอให้มันมาตลอดด้วยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะฝากติดตามไปด้วยค่ะ
นี่ฝากพี่เขาด้วยนะคะ
อีเป็ด
ต้น
เปียกหมด
ชื่ออะไรคะ
ไม่
เปียกฮอตไพ่กู
ชื่ออะไรนะ ชื่อแอนอรดีค่ะ
ไพ่ก็ได้เขาเปียกเบิด
ดูหน้าตัวเองด้วยค่ะ
ตอนนี้แอนล้างหน้าแล้ว
น้องต้นนะคะน้องต้นฝากช่องบ่
อันนี้ไลฟ์สดบอกอันพี่ปัน
ฝากช่องไหม
อุ้ยฝากช่องน้องต้นด้วยหน่อย ช่องอะไรนะซันดิว
อ่ะอะไร
อย่าไปดูนะคะ
เอาอย่าว่าจำช่องตัวเองบ่ได้เถอะช่องหรือซ่อง
มันไม่ค่อยได้ไลฟ์สักที
ต้นกิติพงษ์ลำเพลิน OFFiCIAL ลำขอนแก่นทำนองกาฬสินธุ์ค่ะ
นานๆแบบก็ค่อยเข้าไป ต้นกิติพงษ์ลำเพลิน Official ฝากกับพี่ปันปันด้วยนะครับ
โอเคครับหล่อมากๆนะคะน้องคนนี้ยิ้มดี
ศาสนาคริสต์ศาสนารู้จักพุทธคืออย่าง
ยิ้มนี่คือบ่หุบเลยนะคะ
ไปล่างงาน
นี่แล้วก็แดนเซอร์รอนะคะรออาบน้ำนะคะ
รู้จักคือกันจ้ะไอ้คนเรามีศาสนาจ้ะ
นี่บรรยากาศ เออ ปันชุดบ่เรียบร้อยเป็นไดนะคะ แดนเซอร์มีแต่คนหน้าตาดีนะคะผมยาวผมสั้นกับผมสั้นก็รอผมยาวก็สวยทุกคนนะคะ มีความหวานทุกคน อยากถ่ายกับบทนานๆนะคะว่าสวยแห้งนะคะ บรรยากาศดีหลาย เดี๋ยวปันปันจะไปอาบน้ำก่อนนะคะไว้พอกันตอนบรรยากาศขึ้นตอนนั่งอยู่เทิงรถนะคะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ มาถึงบ้านงานแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้ปันปัน
มันก็ตั้งก่อนไปดอกเด้
อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
นี่วัดใต้งมที่อาจารย์สร้างอยู่อาจารย์ก็ใช้อย่างนี้แหละลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์กระจายไปทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็กระติกจะส่งบัญชีวัดของเราเรื่อยๆเขาก็ส่งสลิปเงินเข้ามาที่
ตอนนี้อยู่ ที่โบสถ์นะคะแบบสวยมาก เดี๋ยวปันจะพาไปเบิ่งโบสถ์ค่ะ
ไลน์หรือเฟซปกตินี้เพจที่ วัดไทยงมเขาตั้งเพจวัดไปนะถือว่าเราช่วยกันคิดเนี่ยโอ้ยมันสุดแสนจะประเสริฐคุณโยม
ตอนนี้เราถึงที่วัดแล้วนะคะโบสถ์สวยงามแห้งนะคะ
และที่อาจารย์เห็นคุณโยมพี่สมาน
เพิ่นจัดแบบโอ้งามแห้ง
เดี๋ยวนี้คุณโยมพ่อก้ามก็อยู่คุณโยมพ่อเรื่องเบิร์ดก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน ท่านผู้ช่วย โยมเบิร์ดอ่ะผู้ช่วยทวีศักดิ์กับผู้ช่วยอะไรอาจารย์ลืมชื่อนะ เนี่ยผู้ช่วยอะไรนะคนหนึ่งอ่ะปกติอาจารย์ดำเนินงานแต่ละที่เนี่ยอาจารย์จะคิดช่วยชาวบ้านเขาสงสารตั้งใจอยากจัดแล้วอาจารย์เอ้ยเงินมันจะมายังไงไปยังไงนอนี่นอเนี่ย คืนแล้วคืนนำเพลิน ไผเพิ่นขาดทุนจากงานอ่ะไม่มีหรอก
ค่ะ ตอนนี้ปันปันกะ มานั่งพักอยู่ศาลานะคะ น่าจะเป็นศาลาประชุมสำหรับหมู่บ้านนะคะก็ แถวนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่เย็นที่สุดแล้วนะคะ นะคะ ก็จะมีปลั๊กสำหรับเสียบพัดลมนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกของเรา ปูสาดนอนข้างล่างเลยค่ะ เย็นชุ่มชื้นแห้งนะคะ เหมือนฝนเพิ่งตกใหม่ๆเนาะ เพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ พื้นมันซุ่มๆค่ะ มา part นี้ปันปันขออนุญาตอัดเป็นเสียงนะคะ เพราะว่า อัดเราถืกเพลงนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ฟังเสียงปันปันไปพลางๆนะคะ นี่แหละค่ะหม่องพักผ่อนของพวกเราค่ะ มีพี่โรส มีน้องแคนดี้นะคะ ส่วนคุณแม่ตองอูกำลังตามมาค่ะ มากับน้องบีมนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศของพวกเรา มาฮอดบางเทื่อบางวัดบ่มีหม่องอยู่นะคะ พวกเราก็ต้องลงไปทุ่งไร่ทุ่งนา บ่ซั้นก็ไปโรงเรียนศูนย์เด็กหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือ ต้องไปพักในที่ที่แบบคิดว่าจะรอดนะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่แบบ แปรปรวนเนาะค่ะ แดดก็แดดจัด ฝนสิมาก็มาเลยจั่งซี้ค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศการพักของพวกเรา นี่เป็นบรรยากาศ ข้างบนนะคะ น่าจะเป็นเวทีค่ะตรงนี้ นี่เป็นทีมงานแดนเซอร์นะคะ พักของเรา หน้าฮ้านค่ะ พวกเรานอนนี่นะเขาเอิ้นว่านอนหลับอยู่หน้าฮ้านนะคะ <laughs> นี่เป็นหม่องมุมพักผ่อน อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยเป็นร้านแชมป์ อร่อยมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปันปันกะ นอนบ่หลับแล้วนะคะ เพราะว่านอนมาเต็มอิ่มแล้ว รอ พี่โรสกับแคนดี้นะคะ ก็สำหรับงานมื้อนี้นะคะ ปันก็ ตั้งใจเต็มที่นะคะ เพราะว่าคือ เหนื่อยมาหลายงานแล้วเนาะ งานนี้ก็ ไม่รู้ค่ะ พอขึ้นเวทีมันก็บ่ได้รู้สึกเหนื่อยนะ พอเจอแสงสีเสียง เจอดนตรี เจอผู้คนหลากหลาย มันให้เรารู้สึกว่ามันม่วนมากกว่าเหนื่อยนะ แต่พอลงมาจากเวทีปุ๊บ ทำไมมันรู้สึกเหนื่อยไงไม่รู้นะ แต่เวลาจับไมค์นี่ม่วนนะ ช่วงนี้ก็รอเพื่อนๆไปก่อนนะคะ รอสักพักจักหน่อยพวกเราก็เตรียมตัวไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ปันสิไปอาบน้ำแล้วเด้อค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ดังใจเนาะคุณโยมเป็นเพราะตัวของเรานี้แหละโยมเอ้ยมาต่อดวงชะตามาสะเดาอาภมาเสริมดวง
นี่เป็นตะกร้าอาบน้ำของพวกเรา ไป เป็นดีนำทาง
ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตท่านบอกว่าบุญจะเป็นบุญสูงบุญส่งบุญโลกบุญเย็นบุญเห็นเมตตาบุญมาทันใจก็ตรงนี้แหละนะคะ
น้องแดนเซอร์นะคะ
นะขอบคุณป้าโยม
สุดหล่อ นี่ห้องน้ำเจ้าของ
หายทางนู้น
ไป
ขอยาวร่วมไหมาทำบุญหน่อยจ้ามาตรงนี้ อาตมาจะไปร่วมไหด้วยนะคุณโยม ทำเลยพี่โอ้ยมันต้องเห็นมา โยมมา มาพ่อมามาแม่มามานะพ่อนะทำบุญกันหรือยังตรงนี้ถนนที่ดินเอาแล้วนี่ ต่อลูกนิมิตยังต่อแล้วนี่ต่อมาได้นะแม่นะเข้าป่า
โอ้ผม เดี๋ยวตอนนี้ปันปันไปอาบน้ำก่อนนะคะ
สวรรค์นะโยมเนาะ
สำหรับคลิปนี้ปันปันก็ต้อง
ลงอุโบสถนะคุณโยมเด้อ
ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ยอดช่อฟ้าหลังคาอุโบสถหลังนี้ ยอด